สมัครเป็นนายหน้าขายของของ Lazada Affiliate ทำยังไง วันนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะพาเพื่อนๆมาทำนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาเพื่อนๆมาสมัคร Lazada Affiliate นะคะ หรือการเป็นนายหน้าขายของ Lazada นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะ เพราะว่ารองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วนะคะ เพียงแค่เรามีแอป Lazada ในเครื่องก็สามารถเป็นนายหน้าขายของใน Lazada ได้เลยค่ะ เพื่อนๆ คะจริงๆ Lazada เนี่ยเขามีมานานแล้วนะคะ ตัว Affiliate เพียงแต่ว่าเปิ้ลเพิ่งจะเริ่มทำค่ะทุกคนไม่รู้มัวทำอะไรอยู่ ถ้าใครเพิ่งจะเริ่มเหมือนกันนะคะ อยากมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ มาแชร์ข้อดีข้อเสียหรือว่าทริคอะไรดีๆ อย่างนี้นะคะ ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิ้ลไว้นะคะ หรือใครอยากจะส่งดาวให้เป็นกำลังใจเปิ้ลก็ได้นะคะ เพื่อนๆคะมาสมัคร Lazada Affiliate พร้อมๆกันค่ะ ถ้าใครยังไม่มีแอป Lazada นะคะเพื่อนๆไปโหลดแอป Lazada มาก่อนนะคะที่ Play Store แต่ถ้าใครมีแล้วนะคะเพื่อนๆก็เข้ามาตรงที่ Lazada ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เข้ามาตรงฉันนะคะ ด้านล่างค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ขึ้นมาตรงกลางนะคะจะมีคำว่า Lazada Affiliate เนี่ยค่ะคำว่า Affiliate อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆคลิกเข้าไปนะคะ เพื่อนๆเลือกเป็นบุคคลทั่วไปนะคะ หรือถ้าใครเป็น partner เป็นร้านค้าก็อันนั้นขั้นตอนตรงนั้นเปิ้ลยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะเปิ้ลจะเลือกเป็นธรรมดา เพราะว่าเป็นบุคคลธรรมดาไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะมาเจออยู่ 3 หัวข้อนะคะ 3 หัวข้อใหญ่นี่ก็คือจะเป็นรายละเอียดของส่วนบุคคลนะคะ คือข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนตัวเรานั่นเองค่ะ อันนี้เปิ้ลไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ เพราะว่าเปิ้ลสมัครไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเป็นข้อมูลบัญชีก็คือเป็นบัญชีที่เราจะให้เขาโอนค่าคอมมิชชั่นเข้าไปนั่นเองค่ะถ้าเกิดใครไม่รู้สาขาเขาก็จะบอกนะคะว่าให้ใส่เลข0ไป4ตัวก็อีกหัวข้อหนึ่งนะคะก็คือการกรอกสีนะคะเพื่อนๆก็คือเลข 13 หลักนั่นเองนะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นนิติบุคคลนะคะ ก็คือเราขายทั่วไปเลยค่ะ เป็นบุคคลธรรมดานะคะ และสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะคะก็คือหน้า book bank นะคะเพื่อนๆถ่ายไว้ก่อนนะคะ เพื่อนแนะนำถ่ายไว้ก่อน เพราะว่าเวลาเราเข้ามาขั้นตอนนี้เราจะต้องอัปโหลดนะคะ อัปโหลดหลักฐานเราเข้าไป ในการสมัครนะคะ ให้ถ่ายไว้ก่อนมีบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็หน้า book bank นะคะ เพื่อนๆถ่ายเป็นรูปไว้นะคะ เวลามาสมัครเนี่ยเราอัปโหลดเราก็ง่ายไม่ต้องเข้าเข้าออกแอปลองทำตามขั้นตอนนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนต่อไปคือวิธีการเอาลิงก์ไปขายค่ะเพื่อนๆทำยังไงนั้นนะคะ เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเปิ้ลไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะมาแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆฟังกันอีกค่ะ